คนสัตว์ป่า พึ่งพา ผูกพัน โลกจะสุขสันต์ ได้โปรดแบ่งปัน สัมพันธ์สัตว์คนพงไพร
สำนึกดีครับ
ครับผมสำนึกดีครับ
วันนี้มากันถึงที่สารคามเลยนะฮะ มาดูสวนป่า 28 ปี
ใช่ครับ
มายังไงฮะ ที่มาที่ไป
แปลงนี้นะครับเป็นแปลงแรกเลยที่ผมในความรู้สึกว่าตัวเองจำได้ว่าปลูกป่า ตอนนั้นนะครับมีแม่มีพ่อเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
ก็มานั่งคำนวณนับวันเวลาดูแม่เป็นคนจำว่าวันที่ปลูกต้นไม้แปลงนี้ก็คือ วันที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเสียชีวิต ผมก็มาเปิดข้อมูลดูอ๋อตรงกับวันที่ 8 ตุลาคม 2538 มาถึงวันนี้มันก็ประมาณ 28 ปีเป็นต้นประดู่ครับ
ครับ อ๋อ
ประดู่ 28 ปี
ครับผม
เนี่ยแปลงนี้
แล้วยังไงถึงได้มาคิดปลูกตรงนี้ครับ
จริงๆเจ้าของโปรเจกต์จริงๆตอนนั้นก็จะเป็นคุณแม่นะครับ
อ๋อ
มีคุณแม่นี่แหละเป็นหลักเป็นหัวแต่ว่าเท่าที่คุยกับคุณแม่ก็คือ ตอนนั้นเป็นโครงการของสมเด็จย่า
ครับ
โครงการสมเด็จย่าเอาต้นไม้มาแจกให้คนปลูกป่าพลิกฟื้นผืนป่า เพราะว่าตาม ชนบทบ้านนอกส่วนมากจะตัดป่า <laughs> จะไม่ค่อยปลูกนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอมีโครงการมาชาวบ้านก็ไม่มีใครอยากจะปลูกเขาเอาต้นประดู่มาแจกนี่ไม่อยากได้สักคนเลยครับ แต่ว่าคุณแม่ก็เอ้าพอญาติไม่อยากได้เอ้า ยายก็เลยเอ้าพอมีที่อยู่ที่ หัวไร่ปลายนาอยู่นิดหน่อย
ครับ
ยายก็เลยเอาสิทธิ์ของญาตินะครับเอามาปลูก
อ๋อ
คุณแม่เป็นคนเอามาปลูกก็น่าจะประมาณสักหนึ่งงานก็ดูพื้นที่แล้วมันก็หนึ่งงานก็จะประมาณสัก 70-80 ต้นได้อยู่
ครับผม
แต่ที่เหลืออยู่ตอนนี้อาจจะไม่ถึง
มีแต่ประดู่
มีแต่ประดู่เลยครับตอนนั้นที่ปลูกนี่ตรงนี้เป็นประดู่เลย
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นในความจำของตัวเองก็คือจำได้ว่ามันยังเป็นแบบที่ รกร้างว่างเปล่าแล้วก็เป็นแล้งๆเป็นเขาปลูกหญ้าให้วัวให้ควายครับ
แล้วตอนนั้นตัวเองอายุเท่าไหร่ฮะ
มัน มาดูย้อนหลังมันประมาณ15 ปี
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณม.3 เนาะ
ม.3
ครับผม
ไหนๆไปดูต้นใหญ่ๆที่ว่าปลูก รอดที่ดี
ดูต้นที่ปลูกไว้นะครับแนวนี้นี่ ถ้าต้นที่ใหญ่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นต้นนี้
ๆครับ
นี่ครับ แต่ทีนี้ต้นใหญ่สุดนี่มันไม่ได้หมายความว่าเราปลูกเองทุกต้นนะ
อ่าฮะ
เป็นต้นที่มันเกิดเองโดยธรรมชาติก็มีต้นนี้เป็นต้นที่เราปลูก
อ๋อ ครับผม
เนี่ยต้นนี้คือต้นที่เราปลูกครับนี่
อ๋อ
นี่แต่ว่าต้นนี้นี่ จะเป็นต้นที่เกิดเองตามธรรมชาติลมพัดปลิวมา
อ๋อ ในปีเดียวกัน
ก็อาจจะไล่ๆกันไล่หลังกันคิดว่าไล่หลังกันด้วยซ้ำ
เอ้าหมายถึงว่าอันนี้ โตตามหลังมา
แต่เอาตรงนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนนะครับมันอาจจะปลูกก่อนแล้วยายหรือคุณแม่อาจจะเอาไว้ก็ได้
อ๋อ
แต่คิดว่ามันก็อาจจะไล่ๆเลี่ยกันนะครับ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆนี่เราเห็นว่าไอ้ที่ธรรมชาติมันปลูกนี่มันโตเร็วจริงๆโอบให้ดูนะครับ
ลองโอบเลยฮะเนี่ย ประดู่ไซส์นี้นี่ถ้าเขาซื้อขายกันไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
เห็นไหมครับ เนี่ย
มือไม่หุ้มเลยฮะ
มือมันไม่หุ้มเลย
มือไม่ถึง
ครับผม ก็คือตอนที่เราปลูกเราจำได้ว่ามันไม่มีต้นใหญ่หรอก
ครับผม
มันยังเป็นป่าหญ้าอาจจะมีแค่ต้นท่วมหัวเล็กๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีต้นใหญ่ เนี่ยแต่ต้นนี้นี่ปลู
ครับผม
กเนี่ยก็จะประมาณนี้
โอ้ฮะ โดยยังไม่รู้อะไรเลยนะยังไม่มีโครงการ ปลูกป่าเหมือนที่แพร่หลายอย่างทุกวันนี้เนาะ
ตอนนั้นมันคือ15ปีแล้วก็เด็กเนาะยังคิดอะไรมากไม่เป็น แต่ว่าเห็นแม่พาปลูกแล้วก็ปลูก
ครับ
โดยไม่มีความรู้ไม่มีหลักการไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับแต่ว่า
แล้วมีกล้วยอะไรมาก่อนใช่ไหม
มีครับแต่ก่อนเป็นเอากล้วยมาปลูกเพิ่มเติมด้วย
อ๋อ ฮะ
แต่จริงๆปลูกเต็มแหละแต่ควายมันเป็น ทุ่งไอ้หญ้าให้เลี้ยงควายเนาะ
อ๋อ
ควายมันไม่มีอะไรล้อมครับ
ครับ
ควายมันก็เข้ามากินมาอะไรมันก็เลย เหลืออยู่ที่เห็นนี้
โอ้มันรอดมาได้ปานนี้ก็เก่งแล้วเนาะ
คือมันเป็น
เนี่ย
ไม้ที่ปลูกแบบว่า คือเอาให้เทวดาดูก็ไม่รู้ท่านดูหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าน้ำไม่เคยลด
อ่า
อะไรไม่เคยมาดูแลอะไรเลยแค่เอาลงดินไว้
อ่ะ
ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามันก็สุดยอดละ
ครับ อันนี้ปลูกตามหัวไร่ปลายนาอีหลีเนาะ
ใช่ครับอันนี้ตามหัวไร่ปลายนาโบราณจริงๆใช่ครับแต่จริงๆถ้ามาผมมาเช็คข้อมูลดูมาก้าวมาวัดระยะดูแล้ว
มีที่แค่หนึ่งงานนะฮะหนึ่งงานนี่ปลูกเต็มหนึ่งงานเลยด้วย อ่า
ตอนปลูกเนี่ยมันประมาณ2 คูณ 2
ครับผม
2 คูณ 2กะคือกะเอาเนาะมันไม่ได้ขึงเชือกขึงอะไรกะเอาว่าแนว2 คูณ 2แล้วก็ขุดเลยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
อืม ครับ
เพราะนั้นเวลามันตรงขึ้นมันจะแข่งกันครับ
อืม
ต้นไม้มันจะถูกเบียดกันเห็นไหมครับ เนี่ยคือต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยนี่
ครับ สูงชะลูดไป
ครับ ประดูที่มัน ทีๆกันเนี่ยมันจะพุ่งแค่ลูกโอ้โหดูครับน่าจะเป็น10
ตรงมากเลย
เมตรได้เหมือนกัน เนี่ย มันจะพุ่งทุกต้นเลย
ครับ
เพราะว่ามันถูกต้นใหญ่ๆนี่บังแสงแล้วเขาก็พยายามที่จะพุ่งไปนี่ทุกต้นนี่พวกนี้คือต้นปลูกเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็20 กว่าปีนะ
อันนี้คือได้ตรงก่อน
ครับมันจะได้ตรง
ถ้าอยากให้ต้นนี้ขยายอ้วนก็ต้องตัดข้างๆเอาไปใช้งาน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วคัดดูว่าต้นไหนไม่สวยแล้วก็คัดตัวนั้นเอาออกไปใช้งาน
ใช่ก็เลยเข้าใจหลักการตรงนี้เลยว่าถ้าพี่น้องปลูกทีนี่
ต้นนี้จะอ้วน ครับ
ทำให้ต้นไม้มันสูงชะลูดแบบนี้แหละแต่ทีนี้เราค่อยมาคัดสรรมาจัดการตามหลังเอามันก็ได้
อืม ใช่ เอาตรงก่อน
ตรงนี่ดูดิครับนี่โอ้โหดูแต่ละต้นไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวความตรงนี่โหไม้ประดู่ตรงๆนี่มัน
เอาตรง เอาตรงให้ได้ก่อน ครับผม
มูลค่ามหาศาลนะมันหายากนะ
ใช่ พอได้ตรงปุ๊บอยากให้อ้วนก็ไม่ยากนะครับขยายพื้นที่ให้เขาได้แสง
ครับ ครับ มาสา เห็นไหมนี่
เนี่ย
แต่พูดถึงว่าเราตัดขนาดนี้นี่เอาไปใช้งานได้ไหมอันนี้ได้
ได้
เราตาลีตัดไปจริงก็เอาไปทำกระท่อมเป็นเสากระท่อมมันก็ใช้งานได้เพียงแค่ว่ามันอาจจะเอาไปเป็นไม้ปูไม้อะไรยังไม่ได้แต่เอาไปใช้ในสิ่งที่เราใช้ได้
อ๋อครับ แต่พูดถึงความตรงเนี่ยได้เลย
โอ้ความตรงดูครับทุกต้น
ตรงดีมาก
ทุกต้น
ๆนั้นความหมายของการปลูกต้นไม้ถี่ไว้ก่อนไม่ได้ผิดนะฮะ
ครับ
เราเลือกใช้ได้ตามระยะปี
ใช่อย่างเล็กๆขนาดนี้เราก็เอาไปใช้งานที่มันเหมาะทำเสาเถียงนาถ้าใหญ่ไปหน่อยเราก็ทำแป้นปูอะไรพวกเนี้ย
อืม ใช่ ใช่ ครับผม
ตรงนี้ตาก็ตัดไป 2-3 ต้นก็ไปใช้งานด้วย
อ๋อ
เนี่ย มีแต่
นี่ขนาดปลูกตามหัวไร่ปลายนาทิ้งๆขว้าง
เราไม่อยู่ ในพื้นที่เนาะแต่มีคนโทรมาถามนะ
ๆอ๋อ
เขาอยากได้ไม้ประดู่
โอ้เขาให้ราคาเท่าไหร่ล่ะ
เขามาเห็น เขาก็มาให้ถ้าต้นใหญ่ๆประมาณอย่างนี้นะครับนี่ประมาณที่เราเห็นอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็ให้10,000เขาไม่ต่อเลยเขาเป็นคนเสนอเลย
โอ้
แต่เราก็บอกว่าโอ้ก็ยังไม่ขายหรอกยังไม่พร้อมที่จะขาย
10,000 ครับ ครับ
ยังอยากให้มันโตกว่านี้อยู่
อืม มันสามารถอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีเนาะ
สังเกต ใช่ครับประดู่
ไม้พวกเนี้ย คือถ้าไม่ได้ว่าเร่งใช้เงินก็ไม่จำเป็นต้องไปขาย
ครับ มีเยอะนะเดินมาดูทางนี้ดูครับมันมีเยอะ ที่มันยังรอดอยู่เนาะขนาด
อันนี้ก็ชัดเจนว่าปลูกป่าเป็นเงินออมนะฮะ
ครับนี่ตรงนี้เป็นอะไรที่เราชัดว่ามันคือบำนาญเป็นเงินออมเงินฝากนี่โอ้ตอนนี้มันชัดมาก
อ่าอ่า ครับ
เพราะเราทำแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแต่มาเห็นแล้วว่าอ๋อมีคนมาเสนอเลย
อืม
นี่ครับ
ขนาดปลูกให้เทวดาดูแลท่านก็จะดูแลบ้างไม่ดูแลบ้าง
อันนี้เห็นไหมมันธรรมชาติแต่มันตรงนะ
นะก็
เนี่ยมันตรงมีอีกหลายต้นครับ
ครับผม
4-5 ต้นมีแต่ต้นตรงๆเลย ในป่านี่
แต่รอบข้างมันจะเป็นยางพาราทั้งหมดเนาะ
ครับแต่ก่อนก็เป็นโล่งๆตอนหลังเขามาลงยางพารา
อือฮึ
ตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับไม้ ประดู่เพราะว่ามีต้นประดู่ขนาด 3-4 คนโอบครับแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้2 ต้นเขามาตัดไปหมดแล้ว
ทน ทนแรง อ๋อ
<laughs> อันนี้มันน่าจะเป็นพวกที่เขาปลิวมานะครับบางต้น
ในส่วนที่เราปลูกเสริมก็
ครับ
จะต้นเติบโตมาตามมา
ใช่ใช่มันจะค่อยๆโตตามมา นี่เห็นไหมต้นที่มันยังเหลืออยู่ต่อแถวกันเนี่ยก็จะประมาณนี้
ครับ
หนึ่ง
อืม
นี่เห็นไหม
ครับ
นี่มันก็ประมาณนี้2 เมตร
อันนี้คือระยะ2 คูณ 2
เห็นไหมต้นที่ได้แสงมากหน่อยมันก็ โตมาหน่อย
นี่ตั้งแต่ปี38นะฮะ
ครับตั้งแต่ปี 38นี่
ปี 38ลักษณะไม้ก็คือการปลูกถี่
ครับแต่ทุกต้นตรงหมด
ครับ
ทีนี้ค่อยจัดการเอา
ไอตัวนี้ก็จะเป็นธรรมชาติเนาะ
ครับ
ต้นขวามือเนี่ย
อย่างต้นนั้นธรรมชาติ
ต้นดั้งเดิมเขาเลย
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือเราปลูกนี่เราปลูกนี่
อ๋อ
ถ้าเขาได้แสงดีมันก็จะขึ้นเอง
ปลูกทิ้งไว้ตามหัวไร่ปลายนา
ใช่ครับนี่
เป็นเงินออมมรดกลูกหลานเนาะ
โอ้อันนี้ชัดเลยอันนี้เขาให้เลยแหละนี่
10,000
10,000 10,000เขาเสนอให้เลย แต่ดูไม้มันนะครับได้ไม้เยอะมาก
10,000ต้น10,000 10ต้นก็เท่าไหร่
ครับ โอ้10,000 10 ต้นก็เอาศูนย์ไปเติมก็
100,000
100,000ไม่ได้ทำอะไรนะ
100,000นะ
28 ปีแบบหลงหลงลืมลืมอย่างที่ว่า
<laughs> อันที่แค่งานเดียวนะฮะ
ครับงานเดียวแล้วไม่ได้อะไรเลย
ถ้าสมมุติว่ามีมากไร่กว่านี้ก็อาจจะได้มูลค่ามากกว่านี้
ก็เลยยิ่งชัดเจนว่าแปลงนี้ถ้าปลูกแบบดูแลดีๆนะ
อืม
ให้น้ำให้ปุ๋ยให้เขารอดสัก 2-3 ปี
ครับ
มันจะขนาดไหนละ <laughs> ขนาดนี้ขนาดเราไม่ได้ดูแล
อืม ครับ
เราก็ยิ่งชัดเจนตรงนี้มากขึ้น
ยังมีแปลงที่เข้าวงการแล้วใช่ไหม
แปลงนี้
แปลงอีกที่แปลงหนึ่งจะมีแปลง
แปลงนั้นยังไม่เคยเปิดตัว
อ๋อ แต่เริ่มรู้จัก
เริ่มรู้จักเข้า
การปลูกต้นไม้แล้ว
ใช่ครับเริ่มไอเดียเริ่มเห็นเริ่มไปดูเริ่มนั้นแล้วก็เริ่มเกิดความคิดจาก
อ๋อ
แรงบันดาลใจของตัวเองอยากจะปลูกป่าก็เลยมาบุกเบิกที่แปลงนั้นเป็นแปลงเริ่มต้น
อืม อืม เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ครับผมเดี๋ยวไปดู
โอเค อันนี้เป็นแปลงที่ปลูกตอนอายุ15ปีกับคุณพ่อคุณแม่นะครับปี2538ต้นไม้ก็เติบโตไปวันหนึ่งอยากได้เงินก็มาตัด
ครับ ครับ
ขายเขาก็เอาละ10,000 บาทแต่ถ้าไม่อยากขายก็อยู่ให้ไป100 ปี
ครับ
ไปดูกันต่อไปนะครับ อันนี้คือแปลงที่
แปลงอีกแปลงหนึ่งประมาณสัก2 ไร่ที่ผมปลูกด้วยแรงบันดาลใจระเบิดจากข้างในตัวเอง
อ๋อ กี่ไร่นะตรงเนี้ย
ประมาณ2 ไร่
2 ไร่
อาจจะไม่ถึง2
โอ
ไร่ดี้ขาดอยู่นิดหน่อย
ครับ
ครับผม
2 ไร่ก็ปลูกได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เยอะครับแต่ว่าตอนที่เราปลูกเนี่ยผมได้ประสบการณ์
อ่า
จากแปลงหนึ่งที่ตอนนั้นผมเริ่มระเบิดจากข้างในเนี่ยมาปลูกก็คือผมทำอีกแปลงหนึ่งก่อน
อืม
ซึ่งแปลงนั้นนี่ประมาณไร่กว่าๆผมชอบยางนา
ครับ
ก็เลยปลูกยางนาทั้งหมดปรากฏว่าหลังจากที่มันโตไปแล้ว
อืม
3 ปีปีนั้นมันแรงมากแรงมากมันก็เลยตายเรียบร้อยเลย
อ๋อ
ต้นเท่าแขนเท่าอะไรหมดแล้ว เราก็เลยได้เรียนรู้จากธรรมชาติได้ข้อคิดว่า การปลูกต้นยางนาผมมาดูแถวนี้มันไม่มียางนาเลย
อ๋อ
เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งกันดาร
ครับ
เราก็เลยมาปรับใหม่แปลงนี้เราก็เลยได้ประสบการณ์ผมมาดูว่าแถวนี้มีต้นอะไรบ้างโอ้ต้นแดงมีไหมมีประดูมีไหมมี
อืม อืม
ผมก็เลยโฟกัสเลยว่าอ้าวงั้นเราเอาต้นไม้ที่มันอยู่กับท้องถิ่นนั้นได้
ครับ
เราก็เลยเลือกพวกไม้แดงพยุง
อ๋อ
ประดู่ซึ่งตรงนี้มันโซนมันเลย
อ๋อ
แล้วก็ปลูกแบบ วิถีก็คือให้เทวดาดูแต่ผลปรากฏว่า รอดประมาณสัก 80-90% ขึ้นเลย
แต่ต้องปลูกก่อนฝน
ถูกต้องครับพยายามเน้นก็คือเอาช่วงที่จะเข้าหน้าฝน
เข้าฝน ช่วงฝน แต่มันจะมีลูกไอ้ต้นพันธุ์ซาดวะเนี่ยที่มันปลิวมาเกิดอยู่เนี่ย
มีพันซาดพันซาดเขาจะปลิวมาเกิดเอง
อ๋อ มันจะมีต้นพันธุ์ชาติใหญ่อยู่นี่เนาะ
ครับผมพันซาดต้นใหญ่นี่
โอ้มีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
ต้นนี้เป็นต้นโบราณเลยต้นใหญ่แต่ตอนผมปลูกอย่างนี้นะพี่
โอ้
นี่ ผมไม่รู้ว่าต้นแดงมันจะเกิดได้ไหมผมไม่มั่นใจ
อ่า
ผมก็เลยปีนั้นผมก็เอาแดงต้นนี้แหละมาปลูกก่อนเพื่อนเลยปลูกไว้ประมาณ2ต้นเพราะปีหลังมาดูมันอยู่ได้นี่หว่า
ครับ อ๋อ
หลังจากนั้นผมก็เลยระดมต้นแดงใช่ไหมมันจะมีหลายระดับ
อ่าฮะ ครับ
เพราะว่าเราได้ทดลองแล้วว่ามันปลูกได้แล้วก็ข้อจำกัดอีกอันหนึ่งคืองบประมาณ
อืม อืม
ผมไม่ได้มีงบประมาณเยอะที่จะปลูกทีเดียว
ครับ
ผมก็ปีละ100ต้น200ต้น 50ต้นก็ปลูกมันก็เลยมีต้นไม้หลายรุ่น
ครับ ครับ แล้วปลูกก็คือไม่ได้ดูต่อเลย
ไม่ได้ดูต่อเลย
เพราะไปอยู่กันทรลักษ์
ใช่อยู่ศรีสะเกษ
อันนี้สารคามก็เลยเทวดาดูแลให้
ปล่อยให้เทวดาดูแล
โอ้นี่ได้ขนาดนี้ก็เทวดามีน้ำใจมากเลย
เนี่ย ครับแสดงว่าต้องขอบคุณเทวดา
เทวดามีน้ำใจนะฮะ
ก็มาปลูกกัน เพราะนั้นต้นไม้ตรงนี้อันนี้อย่างที่เราเห็นนี่ก็ประมาณ4 ปีนะนี่
อ๋อ
ก็ไม่ได้ถือว่าสมบูรณ์ไม่ได้ถือว่าสวยนะเพราะว่าเป็นลักษณะดินทรายแล้งๆแห้งๆไม่มีน้ำ
ครับ
นะมันก็ได้อันนี้แต่ว่าเขาแข็งแรง
แต่ไม้จะเข้าแก่นดีมาก
ใช่ครับถูกต้อง
ถ้าโตไปรอด
เนี่ย
เติบโตไป10 ปี15 ปี
อันนี้คือพยุง
อ๋อ
เห็นไหมธรรมชาติหน้านี้ <laughs> เฮ้ยปลวกแต่เขากินเขาไม่กินต้นเป็นหรอครับมันกินแค่เปลือกที่มันตาย นี่
กินเพื่อจะมันก็จะขยายต่อไป
ใช่ ใช่ขยายแล้วก็จะแก่นดีมาก
เป็นระบบนิเวศเนาะมันเป็นเหมือนเทศบาลเลยแหละพวกปลวกพวกอะไรเนี่ย
อันนี้ ถูกต้อง นี่ครับ เนี่ย เราไม่ได้อยู่ประจำ
อ่า
เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ เห็นไหมมันก็โตของมันไปเลย
ครับ
น้ำไม่เคยลด
เนี่ยตอนแรกเห็นนึกว่าต้นเป็นต้นยมหินไม่ใช่นะฮะอันนี้คือ พันธุ์ศาสตร์
นี่คือพันธุ์ซาดไม้ที่แข็งอยู่ทนแล้วก็มันเกิดเองครับ
อืม
แต่เราเห็นว่าไม้พวกนี้มันมีประโยชน์และมีคุณค่าและหายากเป็นไม้โบราณที่มันอยู่ประจำท้องถิ่น
อืม ครับผม
เราก็เลยเอาไว้
พันชาติก็คือมันจะอยู่ไปอีกพันชาตินั่นแหละ
อ้าว ใช่ครับนี่พวกนี้ก็ไม้แดงที่เราปลูกไว้
อืม
แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นป่าไผ่
ฮะ
เป็นป่าไผ่แล้วทีนี้เราคิดว่าเราจะปลูกป่า เราก็เลยรื้อไผ่น้ำหนามนั้นออกครับ
อืม
พอรื้อออกเสร็จเรียบร้อยค่อยทยอยลงต้นไม้ รุ่นแรกที่ปลูกก็ ประมาณปี59
ปี59
ซึ่งปีนั้นนี่ ยางพาราเนี่ยกำลังมาแรง
ครับ
ผมก็ตัดสินใจเอ๊ะจะปลูกยาง ดีไหมหรือปลูกป่า
ว่า
ตอนนั้นก็ได้แนวคิดว่า อ้าวจะปลูกผสมกันนะ
อ๋อ
ได้แนวคิดว่าจะปลูกผสมกันแต่ปรากฏว่าตอนหลังๆ ก็เลยไม่ได้ลงยางก็เลยเอางั้นเอาเป็นสวนป่าไปเลยผมก็เลย ระยะแรกของการปลูกมันก็จะเป็นระยะห่างที่ ผมปลูกเอาไว้ก็คืออย่างเช่นนี้ครับ
ฮะ
ต้นนี้นี่ประมาณสัก7 ปีได้แล้ว
อืม
ประมาณเริ่มต้นประมาณปี 59เนี่ยอันนี้เป็นประดู่
นี่ไปดู
นี่ประดู่ต้นนี้ กับนี่ครับแถวแรกเลยที่ปลูกนี่
อ๋อ
อันนี้
5 โมง
<laughs> มะค่าโมงมันเหลือหมดเลย นี่แถวแรกที่ปลูก
อ่าฮะ
พอระยะประมาณ6 คูณ 4 เมตร
อืม
ไอ้ที่มาแซมพวกนี้คือปีหลังๆเรา
ครับ
พอมีงบสัก100 200แล้วก็ซื้อมาต้นละ5 บาท 10 บาทก็มาปลูกเสริมก็พวกพยุง มาเสริมเข้ากลางก่อนช่วงแรก
อ่าฮะ
เข้ากลางเสร็จแล้วปีหลังโอ้ยมาเสริมอีกก็มาเสริมปรากฏว่ามันก็เลยโตไม่เท่ากัน
ครับ
พอต้นไม้โตไม่เท่ากันก็จะเห็นข้อแตกต่างอยู่ว่าต้นที่ปลูกหลังค่อนข้างจะโตช้าเพราะว่าไม่ได้แสง
อืม ฮะ
ก็เลยเป็นข้อคิดอยู่ว่าถ้าอยากให้ดีเนี่ยคิดว่าถ้าปลูกพร้อมกันได้น่าจะดีกว่า
อืม
ครับ
อันนี้มันก็โตอยู่แต่มันจะช้า
โตอยู่จะช้า
โตอยู่หรอกแต่ช้าอยู่
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวเราล้อมออกไปหรือล้อมขายหรืออะไรอย่างนี้นะเราก็เลยมาลงพยุงรุ่นหลังตรงนี้จะเยอะ ก็จะเป็นรุ่นเล็ก
ไม่เป็นไรเราปลูกไปอีกปลูกไปเถอะเดี๋ยวว่าเผื่อวันหนึ่งเราตัดประดู่ออก
ตัดตรงนี้ใช่ไหม
พวกนี้ก็จะได้พุ่งต่อไง
ครับ เนี่ย
พุ่งต่อไปได้
แต่ปีนี้ผมก็ยังปลูกเสริมนะ
อ่าฮะ
<laughs> มาปลูกพะยอมเสริมเข้าไปในแถวบางอันที่มันไม่รอดก็มาเสริมไว้อยู่
ปลูกไปเลย
ครับ
ปลูกไปให้รากมันทำงานไปก่อน เผื่อวันหนึ่ง ต้นอะลางเอาออกต้นประดู่เอาออกมันได้แสงพวกนี้ก็พุ่งไง
เนาะ
คือรากมันทำงานแล้วเหมือนต
ครับ
้
เนี่ย
นพยอไอ้พยุงต้นเนี้ยรากทำงานแล้ว
ใช่
รากเดินแล้วเนี่ย
เนี่ยแข็งแรงแล้วนี่พูดถึงว่า
แต่โอเคต้นมันไม่พุ่งอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเหมือนสวนป่าวุฒิไง พอตัดยางพาราออก
เนาะ
ไม้ยางมันพุ่งเลย
แต่เป็นระยะของเขาเนาะก็ไม่เสียหาย
ถ้าคุณไปตัดไม้ออกพอโล่งแล้วคุณมาปลูกนับหนึ่งอ่ะมันเสียเวลา
เนาะ อันนี้จริงอันนี้เป็นข้อมูลที่โอเค
ต้องเข้าใจเทคนิคธรรมชาติของเขา
เนี่ยก็มาปลูกเสริมไว้
อ่า
เพียงแค่ว่านี่เห็นไหมพวกที่โตก็โตไปแต่พวกนี้เขาก็ค่อยๆขึ้นไปแต่เขาไม่ตายหรอก
ครับ ใช่ อ่าฮะ ไม่ตายมันแข็งแรง
นี่แล้วก็ ต้นสัก <laughs> ผมก็เอามาลองปลูกนะ
อืม
เพราะอยากจะมีสักบ้าง <laughs> ก็เหลืออยู่2ต้นมีต้นสักอันนี้คือรุ่น7ปีนะแต่มันก็จะได้ประมาณนี้7ปีแต่มาเทียบกับไม้เจ้าถิ่นเขา
ครับ อ่า อืม ถิ่นคือประดู่
ประดู่หรือว่าพวกพยุงก็จะต่างกันเลย
แต่ว่าปลูกไม้นี่ต้องดูธรรมชาติพื้นที่เราเนาะ
ใช่ครับ
ว่าพื้นที่เรามีอะไร
ผมก็เลยมีส่วนสำคัญมากเห็นไหมครับประดู่เนี่ย
อ่า
ดูพุ่ง
ครับ
ถ้าใครที่จะปลูกป่าถ้าดูจากสิ่งแวดล้อมพื้นที่แล้ว
อือฮึ
คิดว่าเลือกต้นไม้ที่มันเหมาะเนี่ยเราจะเบาเราจะสบาย
อืม
ไม่ได้รดน้ำเปอร์เซ็นต์การเจริญเติบโตหรือการรอดมันก็จะสูง
ฮะ
อันนี้เป็นข้อคิดที่เราเห็น
ครับ นี่เพราะว่าไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตประจำเนาะ
ถูกต้อง
ปลูกแล้วก็ไปอยู่ศรีสะเกษ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้สารคาม ก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเทวดาช่วยดูแลให้
คือ ธรรมชาติทั้งหมดเลยแล้วเป็นไม้ที่ไม่เคยสาง
อื
<laughs> ที่เห็นนี่เนาะถ้าคนที่อยู่ประจำอาจจะมีเวลาเผาถ่านนี่สบายเลยนะ
ม อืมครับ
ผมยังมองว่าพี่น้องที่มีป่าแล้วอยู่ประจำเนี่ยสามารถที่จะตัดแต่งเผาถ่านเนี่ยกิ่งก้านพวกนี้โอ้โหมันจะได้มหาศาลเลย
ได้
เนี่ย
แต่ไม่มีเวลาไม่จัดการก็ไม่ได้เสียหาย
ไม่เสียหาย
เดี๋ยวมันจะสลัดทิ้ง
ใช่ครับนี่เห็นอยู่
ดูไว้เลยนะเนี่ยกิ่งเนี่ยคอยดูวันหนึ่งมันจะสลัดทิ้ง
เนี่ยใช่ ครับนี่กิ่งเห็นไหมมันก็ไม่เสียหาย
ธรรมชาติมันจัดการตัวมันเองอยู่
ครับ นี่เห็นไหมเพราะนั้นเราก็เลยว่า เราไม่อยากเสียเวลาเพราะว่าพื้นที่แต่ก่อนโซนนี้นี่มันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งไม่มีน้ำกันดาร
อ่า ครับ
แต่ว่า ทุกคนก็ปล่อยทิ้งไว้แต่พอเราไปเห็นตัวอย่างจากแปลงต่างๆเราก็เลยอยากจะมาทำเราก็เลยมาปลูกทิ้งไว้เลยไม่อยู่ไม่เป็นไร
อือฮึ อืม อือฮึ
ปลูกทิ้งไว้เลยนี่แหละผลมันออกมา7ปี
แต่ต้องเลือกไม้ประจำถิ่น
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ไม้ท้องถิ่นอย่าไปฝืนธรรมชาติ
เพราะว่าของผมมันตายมาแล้ว
อ่า
ยางนาเนี่ยตายเรียบเลย
ใช่ แล้วก็ไม้เลือกดินและดินจะเลือกไม้
ใช่ครับ
ถ้าคุณไปเลือกให้มันแล้วมันไม่ได้นะมันก็ไม่ได้
ครับ
อ่า
นี่แหละก็เลยว่าเห็นว่าโอ้เวลานี้เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ
ถ้าเราทำไม่ได้ทำเลยครับปลูกเลย
อืม
แปลงนี้
ถ้า7 ปีที่แล้วไม่ปลูกคิดว่าตัวเองไม่ได้ดูแลก็คงจะไม่ได้อะไรเนาะ
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นป่าหญ้าคารกๆครับผม
ก็โล่งๆมันเนี่ยมันเนี่ยแปลงพวกนี้นี่คือแปลงโบราณเขาจะเป็นอย่างนั้นก็ยังไม่มีอะไร
ครับ อันนี้ว่าทำเรียกว่าเพิ่มโอกาสเนาะ เพิ่มโอกาส
ใช่เพิ่มโอกาสแล้วเพิ่มมูลค่าด้วยนะ
ครับผม
มูลค่าที่ดินแปลงนี้ถ้าขายนี่โอ้มันจะเพิ่มสูงขึ้นเลยจากที่ดินที่ไม่มีราคา
ใช่
นี่คือสิ่งที่เราเห็น
เอาต้นไม้มาปลูกที่ดินมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก
ครับ อันนี้เห็นชัดมากเห็นชัดมากจะต้องกอดไว้
นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของการปลูกป่าให้เป็นบำนาญเนาะเป็นบำนาญหรือเป็นเงินออม
ใช่เลยครับอันนี้เรามองเห็นเลยว่าตอนที่เราปลูกเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็เรามาถึงวันนี้เราเห็นเลยโอ้7 ปีขนาด7 ปีเนาะแล้วถ้า25
ครับ
ปี30 ปีมันยิ่งเห็นว่าปลูกป่าเป็นบำนาญหรือฝากเงินไว้เป็นฝากต้นไม้ไว้ในดินเหมือนกับการฝากเงินก็จะเป็นมูลค่าเป็นบำนาญชีวิตได้อย่างดีเลย
ใช่
นะครับ
และปลูกก่อนที่เรื่องภาษีที่ดินจะมาไล่บี้นะคนมีที่ดินเยอะๆอันนี้เราคิดไว้ปลูกอยากให้แผ่นดินเนาะ
โอ้ใช่เลยครับ
เราไม่ได้ปลูกเพราะว่าจะหนีภาษีที่ดิน
ใช่ <laughs> มันมีน้อยปลูกน้อย ทุนไม่มีก็ปลูกเท่าที่เรามีทุน
ครับผม
<laughs> มันก็ ค่อยๆเต็มของมันเองนั่นแหละจนไม่มีที่จะปลูกแล้ว
เดี๋ยวมันจะแข่งโตกันไปเรื่อยๆเนี่ย
<laughs>
ถึงต้นนี้อาจจะเล็กต้นไม้แดงอาจจะเล็กต้นพยุงอาจจะเล็กอยู่ก็ไม่มีปัญหามันทำงานตลอดนะ
ครับ มันทำงานเนาะ
มันทำงานตลอด
เนี่ย
ให้ธรรมชาติมันทำงานไป
ครับ
ถ้าคุณมาตัดต้นประดู่ต้นนี้ออกแล้วเพิ่งมาปลูกไม้นะคุณเสียโอกาสมากเลย
โอ้ อันนี้ใช่เลย
งั้นปลูกไปเลย
ครับ
ตามแนวคิดพ่อคำเดืองนี่ปลูกไปเลยไม่ได้เสียหาย
ครับ
กล้าไม้ไม่ถึง10 บาทเนาะ
ใช่ไม่ถึง10 บาทน่าลงทุนมากเราเห็นแล้ว
ปลูกไป ขุดปลูก1 นาทีเสร็จแล้ว
อันนี้ผมยังไม่ได้มามีเวลามาจัดการเนาะปุ๋ยที่มันสร้างขึ้นเนาะ
ครับผม ใช่
โอ้ออกซิเจนที่มันปล่อยให้พี่น้องเนี่ยโอ้
ใช่เลย
สุดยอดเลยเป็นอะไรที่ทำแล้วสบายไปหน้า
ครับ
ทำแล้วสบายไปหน้า
โอเคเนาะก็ฝากให้กำลังใจพี่น้องเนาะ
ครับผม ทำให้กำลังใจว่าพี่น้องที่บอกว่าไม่ได้อยู่กับบ้านไม่มีเวลาเนี่ยผมว่าเอาเลือกวิธีนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่คิดว่าใช้ได้เลย
ครับ
การเพิ่มโอกาสแล้วก็ที่สำคัญ สร้างประโยชน์ให้กับคนทั่วไปแล้วก็สร้างบำนาญไว้ให้ชีวิตให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานผมว่าก็น่าทำครับ
ครับ
น่าปลูกครับผม
ขอบคุณมากครับผมสาธุครับ
ครับสำนึกดีครับ
คนสัตว์ป่า พึ่งพา ผูกพัน โลกจะสุขสันต์ ได้โปรดแบ่งปัน สัมพันธ์สัตว์คนพงไพร